คุณผู้ชมช่วงนี้นะคะเรื่องของขอทานยังมีหลายพื้นที่เลยใช้ความสงสารมาขอรับเงินบริจาคนะคะเจ้าหน้าที่ไปเจอชาวบ้านแจ้งเบาะแสเหมือนจะทำเป็นขบวนการเอาเด็กทารกอุ้มเด็กมาพร้อมขวดนมเลยค่ะมาเรียรายเงินนะคะอยู่ในพื้นที่ตลาดในจังหวัดระยองค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับตำรวจและเทศบาลตำบลเพค่ะไปตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งเบาะแสจากชาวบ้านบอกว่าไปเจอแก๊งขอทานนำเด็กทารกมานั่งตากน้ำค้างเรียกความสงสารจากคนที่เขามาเที่ยวตลาดเขามาเที่ยวงานเทศกาลอาหารบ้านเพเกาะเสม็ดจังหวัดระยองค่ะ
ครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบขอทานหกรายนะคะพาเด็กมาขอทานด้วยทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะสัญชาติกัมพูชาเป็นหญิงสี่รายชายหนึ่งรายแล้วก็เด็กทารกซึ่งเงินที่ได้จากการขอทานเนี่ยพบว่ามี สองพันสามร้อยแปดสิบสอง บาทพอสอบสวนไปสอบสวนมาก็ทราบว่าอ้าวนี่เข้าเมืองผิดกฎหมายนะเนี่ยก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีที่สภ.เพค่ะแม้ว่าจะฟังแล้วก็พูดไทยได้บ้างแต่ให้การวกไปวนมาค่ะอ้างว่ามาขอทานเพราะไม่มีงานทำแต่จากข้อมูลที่ชาวบ้านให้มาเนี่ยบอกว่ามีรถคอยรับส่งนะมาส่งช่วงก่อนและหลังเลิกงานก็เลยคิดว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการและปกติก็ไม่เคยพบเห็นอยู่ในพื้นที่มาก่อนดังนั้นตำรวจก็เลยเตรียมขยายผลจากที่ชาวบ้านให้เบาะแสเพื่อหาผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ
อืม อันนี้พี่น้องประชาชนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็แจ้งตำรวจนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะทางด้านของพม.ว่าเอ๊ะขอทานแปลกๆนะ
อืม อืม
ก็ช่วยกันครับคุณผู้ชมครับ